ประมาณนี้ยทัมงหมดไปน้องเพื่อนเลยบอกว่าอะไรไม่อาไปบอกมากเลยสิจับเข่ากระเป๋าฉันเลยของขอบคุณงผู้สร้างไอเซนอลายเด้อเหายน้องคอยอาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็หายได้ความไข้ก็หายมีความสุขภาพร่างกายแข็งแหงเด้อคอยกวางให้กวางไปเศรษฐีพันล้านเด้อถูกเนาะ กาบสบายดีและสวัสดีเลอพ่อแม่พี่น้องเบ็ดสุขสุขคนประว่ติสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีตอนรับเข่าสู่สองสาบุญตาสะแนแล้วพี่น,อน้องเนาะโดยมุนีกามฮับมเาข้อกันก็นอยู่ยุ่งไฮตรงหน้าพี่แด็พี่น้องเลยอ่าหลังสาบุตานี่ก็คือปาเข่าของน้องอุบลเพื่อนพี่น้องเลยมุนีก็ได้อ่ามาหาน้องอุบล ก็คือได้เป็นสะพานบุญให้ทางไอ้เซงเพื่อนเนาะก็ะได้ส่งเงินมาให้นอกก้องอุบลอ่าชิเกียวข่านี่แหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพื่อนกะท้องใหญ่แล้วก็คือส่งเงินมาให้กะเพื่อนกะลายเทืาอเลยเนาะอันนี้ก็อยากให้เกี่ยวให้มันแล้วว่าสั่นเพราะว่าเพื่อนกะอยากให้นออ้องนี่เฮ็ดเวียกว่าสั่นเนาะโดยมากับน้องเมยอเก้าพี่น้องเลยเลยสบายดีสาวบัวอยู่ใสป๊ อืมโดยโดยต่อไปอ่าทักทายทำน้องเพิ่นเลยเนาะโดยโดยเป็นจังไรเนาะเกี่ยวแล้วบล็อนะอันหอดสายแล่อบีจางกับน้องเพิ่นกันโดยคือพายักเดือดแล้วน่องเมนเพราะห้ามาตอนนั้นนี่เพิ่นท่านในแล้วบนทงกันเนาะอืมอ้สารสิเข่าทำน้องเพิ่นน้ำกันพี่น้องเลยโดยโอ้ยสบายดีไปเบิ่งเข่าน้องบน งามวันทอดแยวดอกนะอีกชงชามึงโดยพวกเขาเคนเป็นจังใดเนาะก็คือว่าโดยมาสามคนคือเก่าของเาก็ได้สามสาวใช่สามสาวบอกะแต้ยังมาให้ทังน้องสนมกับมีเงินเพราะยังคอยเ็นเจ้าเห็นแก้วน่าองเทมของเทมเมนไปไปหาทั้งน้องเพื่อนพี่น้องเลยโดยอันนี้อันนี้จะไปให้น้องคนบม อันนั้นคือเขาเจ้าให้เมื่อชุข่อยมากินน้ำเอาบ่แมงเมื่อกินน้ำไว้สะเมื่อใส่น้ำกินโอ้ยพี่น้องเลยเอาเจ้ามากินน้ำตัวให่บ่อยากเนาะไปหากันเลยเนาะเพราะว่าล้าขี้งัวแหงเด้อบแบบทำมาตอนนั้นบวมเบิดเนาะเป็นกะคือสีอีกบวโดนบมื่นานกับสีได้อัน เห็นห้องนำมาจักเนาะว่าสิเข่าไปทักไทยไปถามเลยผู้ชิดบนไหนหน่อยเนาะเมนสบายดีน้ำกันเนาะไปซาบัวไปอ่ะสบายดีเด้อทางแม่เพื่อน็ดกินยังได้เว้ยตุ่มปบดหมูแน่อืมเช่าโดยหมอ่ยังนี่นะอันนี้ไม่ถาวรเป็นตุ่มเชิงในตัวเองโอ้เป็นซีดซีดโดยโดยหลับซีดได้เหมือนเนาะอืม แมนเมนอันนี้ต้มเครื่องในว่าสันขวัญญาตเบิ่งหมอกนันก่อนคือว่าคนตรวจตรวจชุดง,งานอยู่บ่นี่ปบาหอมเนาะอืมจบปอดหมูบบหปิดเลยเด้อคอยทำลายลายล,ายละคิอดอยู่โดยโดยไปหาลงบนก่นนอกนสบายดีนางละสบายดีเดิอ๋อประกานสบายดีเด้ออืมหนาวบ่ เนาะโฮลมออกก็ได้บาทนี่ยังไง่ะอืมหาหานอนเพลินเป็นยังไงน้องละแล้วหรอว่านาทุกนน่น่ะแล้วแล้วได้เธอได้ได้จักศอบได้เข่าซาซีศอบอืมลูปบอกรูปได้โมได้เข่าเข่างามอืมมีต่กอนน่มีต่กอนได้สามที่ปลายีโมได้รูปลายศอบเป็นซีบหมดแล้วเนาะอืมมนนเลมันเป็นแนได้นะ เขามันมองงามเขามันมันถึอผักไงมันบัวนะอันน้องรู้ผลมันเป็นบัวเลยอืมเป็นบัวเป็นหุ่นแบบขึ้นแบบมันออกมากเลยมันเป็นขาขาวอมอมๆอมคอ,อจะรออยู่ได้เ <c oughs> มือเ่อยบ่ยังบอกออกปวดเนาะเหนื่อยปวดเหนื่อยยังตีเพปวดเนาะเลยโดย, <c oughs> โดย ไอเมื่อวานเห็นยังไปฝากทองอีกบอกแม่ยังขึ้นซึกสาราคนนั้นมีเส้วดิมมะเยเกี่ยวเข่าืมมือลืมมันนนองก็ได้มือจะเกี่ยวข่าจะลืมพอดไปฝากทองเนาะอืมไอพึ่นวา้ได้ฉันนองละขึ้นไปมีแต่พึ่นเอายาให้ซื้ออืมแต่เอายาท่านหมอผู้ายันดูอืมเลยเดือยเดือนละน่งเดือนเะนึ่งเดือนเลยแม่อุ้ย รุดน้น uhm, uh, ี่แกจะอีเมนแจะอีแล้วเนาะอีกเดือนเดือนเดือนกลัวคนละเนาะพระ่าเดือนชงต่อเดือนหนึ่งคนละี่เราอยู่ท่านได้กินเข่าเนาะมันัางนั่งชูบกหักเนาะโดยแม่นั่งซุกบวบอืมแน่นแน่ชงเมื่อคนละชงสามเมื่อเข่ามันมันชูบรหกกัน ลมแห้งแน่เลยวันนี้ก็ลมอากาศหนาวเนาะโดยเย็นมาฉันจะตื่นมากอะเปิดผุนเลยเนีแย่นมีแต่หัวลมมากแนนหัวลมออกมีแต่ระมัดระวังกันวัดติณัยช่วงเพื่อเรียบร้อยนี่จะคือเบิดหมแล้วสภาพโมนีเฮืออันเดดเด็ดนี่มันอะไรอันเดดบ่แขวนนี่คิดได้แต่คิดไม่ได้ไปซ้ำบอไม่ไปก็ลูกชายบ่สบาย

เมื่อวานทำท่าฝนจี่ตกหลังฝนตกอันแต่ละเมื่อเมื่อฝนที่หอนนีเนาะหลังจากฝนตกแล้วกะกะเย็นได้บัดสเสือว่าไปฝนต้นหนาวะแรเน่นน้นแต่มือกี้พีกฝนได้บั้นก็เป็นอย่างอนอก่นอันเมียงก็นะกะเตะกะเตะกันบวกค้างนี่ไปบะมันหญ่ไง้วมันจะไปอไรแล้ปล่อยมันมันครบได้ค่นี้ โดยโดยเป็นยังไงสันทางไอ้เขาโทรมาอยู่บ่โทรอยู่คืนนี้มันก็โทรมาเออว่าแล้วเนาะเป็นมาแล้วแต่แน่ยสัเพิ่งไปเพิ่งก็โทรมาดิ่งคนใดสิคนหนาเงินมาว่าให้จ้างเกี่ยวเขาอย่างอือโดยโดยคือแล้วคัะแต่ว่านานแล้วแล้วนานนะโดยให้จ้างเพือทั้งไอ้เพิ่นนี่ก็เป็นพวงเป็นใหญ่ทั้งน้องเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเบียกอะไรสันเนาะถ้าคือน้องบ่เฮ็ดบระหัดเฮ็นแม่เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดบ่โดยก็อย่างเฮ็ดบัวเนี่ย กับคือทางอ้ายแสงเพิ่นกับเป็นห่วงย่นกระทบกระเทือนลูกเต้าเพราะว่าใหญ่ได้ด้สาต้องใ8เดือน8เดือนสหาเก้านี่ก็โอ้เนาะดินเก่งบ่นะยดินอยู่ออนก็ได้กินยบ่นข้าวอีหยังกะกินข้าวแต่ยนอย3หน่ยอ ก็เอาซื้อมากินได้เด้อยวันนี้เรานี่ยถาต้องอีกอย่างก็คือทั้งน้องกับชื่อผ้ากระเปดเดือนหรือการเดือนหนาก็เป็นเดือนคองเดือนออกเดือนหายนะก็ต้องว่าเงินใหม่น้องเพิ่นบ่เงินไปให้ชาวเมย์อยู่ในกระเป๋าเอาอย่างคนเดียวเข่าอันท่านอันท่านทับบัว

แลกเงินกี่มาเลยพลเพราะว่าน้องชิได้จ้างคนเกี่ยวเข่าเนาะโดยแม่นค่ะท่านเอาเงินเป็นเงินบาทมากับเงินชิได้ไปเปลี่ยนนั่นแหละเนพราะว่ามันกะาจากจันอะไรอา่ 60, าหกแสนห้าสิบพันกีเนาะมันกัเงินอายเป็นกันเลยสอง 2, สองพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะไก่อ่าค่คคาธรรมเนียมโดยก็มีแต่ชิมอบให้น้องเพื่อนกัเป็นเงินกี่พี่น้องเลยจ้ะ ใช่นะใช่พ่อแม่พี่น้องได้เบิกไงนะว่าเงินมันไหลซ้ำใดเนาะอันนี้คือสองพันกว่าบาทได้พี่น้องเลยขอนั่งน้ำเลืเคหนึ่งล้านอันนี้จำนวนเงินกับสองพันสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าเป็นเงินกี่บล้านสี่ห้าสิบเนี่ล้านสี่ห้าสิบล้านสี่แสนห้าสิบพันกีบโอ้ย ล้านสี่าิข่ก็งงอะไรล้านสี่หาิหลานสี่หาสิงงวะงงคือลายแทวะดิคือหน่อยบ่ไร้ลายโอ่านอยลานสีานสกับหาสิผ้านบ่จชเอาก็ถือแล้วบ่เป็นห้านสี่กคิดบ่ซีผ้าหรือหาซิบนโอ้สิประมาณเนี้ยะไปน้องเพื่อนเลยบอกว่าอะไรวาไปวะมากเลยสจับเข่ากระเป๋าชนป่ะโอ้ขอบคุณทางไอเซลดยเดอรอ้หน้อง คอยอ่าอยดีมีแห้งความเจ็บบ่อยหายได้ความไข่บ่อยหายมีคอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคอยกวงให้กวงไปเศรษฐีพันล้านเด้อะถูกเนาะดีใจเนาะอุบลเพิ่นเนาะโดยวทางเฮากะคอยเพ่อให้ใส่ให้ทางไอ้แสงเพิ่นคือกันเนาะคอยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอ่าความเจ็บบ่อยได้ความไข้บ่อยมีทางเฮากะขอขอบุญขอบคุณทางอ้ไอแสงเนาะให้เฮาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้กะขอให้อาย ลำรวยเนาะนคิดสิ่งใดกบขอให้ประสบความสำเร็จโดยเ <laughs> งินไหลนองทองไหลมาเนาะโบให้ขาดกระเป๋าเนาะอุนเนาะโดยอายุดีมีแห้งเด้ออายเน้อะอายุมันก่อนเนื่องซาทุกะไอคนโเกินคนไหพี่น้องเลยเมน,นอายุมันก่อนเนื่นนนะองคนวบบเนาะ ถามน้องเหมือนกันนั่งหลายย่างก้องแตกเด้พี่น้องโอ๊ยหยังนี่กะตาฮู้กะตาฮ้ยหัวตากกะตาแม่นกะตาหลาอยู่ซออย่มามื้อนี้กเนาะเฮ็ดเป็นไปได้บิพี่น้องเอ้ยดีใจบ่โอดีใจเลยนับม้ว่าบ่พอบ่จะเนเางเอื้อยบ่จะ อันนี้ก็เป็นใบห่าสิบเมนะใบหาสิพันได้ว่าหาหมื่นน่อพี่น้องเลยเอเอแบ่งหนึ่งกันเนาะอืมเราถือว่าหลายพอสมควรเนาะเหลือสามพี่เนาะ <laughs> อยากได้ว่ <laughs> เราจะลงไปเกี่ยวเข่าเลยมันีีฮนะอยากได้เกี่ยวเข่ารลดเกี่ยวเข่าน้องว่นใจจวดเลยว่าไรแสน็จวันเนาะแต่ใบ ล้านลานอะไรลานสี่เซนที่เซนหาอ่ะหนึ่งลานสี่เซนหาสิบังกีเลยงามในเบงเนียดีใจมัน้องบุมันวันละเซนนว่าจ้างกะเม่อไเจ้าคนจะจางเป็นยันหมดคือพรนี่ได้สักคนไปก็เจ้าไปเกี่ยวพรละพันหมดคือ สามพลทรงกระมีแล้วเต๋เนาะโดยผู้นอนจังคนละพันอันนี้บางคนกระพิ้นกระแบบมันบ่มีคนไปกับคนละพันแบบมีผู้ไปเนาะประสิประมาณนี้แหละเพราะว่าต่างคนต่างเกี่ยวเขาหน้าภายหน้ามันเนาะเป็นผู้บางคนบ่มีเงินกระหยาดไปแนี่ยตอนเช้าขันเป็นพรแบบมันเสีใครได้เขาจะขึ้นตอนใดก็ขึ้นเนอกสาวัวปสายันไปง่ายเขานั่งอุบลนี่แหละก่อนน้องอุบลนี่ว่ลคนละพันวอลเอาหาซีพอลอะไรกัน อ่าสิพันกี่แล้วเนาะเลยขันเกียวเป็นพรก็คือสิหน้าไหลอยู่แล้วเนี่เข่ามันบางเข่าบางหมอเนี่ยหอบลำห่างไงก็ยากนะช่วยเกี่ยวจนต่ำจนถึงอ่านบทจักเพื่อบทจักรยังทุกข์ไปเลยเพาบว่กเกี่ยร์ตัวชูวยล็อกเอาด้เปล่าแม่ถ้าเกี่ยวตัวเหงาจังได้หลายไว้เนาะโอ้โหแบบเดียวดีย่างขึ้นขึ้นหมาสั่นนาน อิงตามเนาะวัดไลยวันกับวันละแสนบวงคนกับเข่าลายกับข่าวเข่าเ้าลูกกับค่อยจ้างเมื่อน้องเพิ่งกับพอรับกับเข่าเ้าบางเพิ่งกับพออยากรับไปเนาะอันนั่นแหละเข่าหน้ากระเจ้าเพิ่งหยือนม่าเข่านาได้เข่าวงนกเข่าตึบเข่างามคือทางน้องใช่ไหมะแต่ว่าอุปกรณ์อ่าการเกิดลูกนี่น้องเตรียมเรียบร้อยแล้วกะมีแต่ถ้าเกิดมันดายชื่อว่าหายไปสุดกีเ่มไนบอก มีเส <icana>, ือแล้วก็หมวกแล้วก็ส่งมีเท่านี้บ่เท่านั้นแหละก็ยังบ่ได้มีแบ้าอ้อมผ้พายังเนาะพ้ะองค์ได้แเลเดีเขาซื้อมาเลยเนาะส่งโชคบ่ก็นยังใครก็มีแต่ก็ดีก็ดีเติบเนาะเพราะเขาก็ยังได้มีแบบอุปกรณ์ไหมว่าเอาพระองค์พาก็ได้เบบนอย่างเลยมีแต่เตรียมเกิดนะแต่เขาได้ออกมาจังซื้อเขามาใหม่เนาะนี่ไม่ไม่เขาตรงอ่า เดี๋ยวยังซื้อมาอีกซื้อข้างนอกก็กินมะพร้าวพวกอเก็ได้กินชาหนววราจะาแบบน้ยเพื่อเกิดได้พ่อซิบหนูแค่นั้นเมนกินด้เอานังหล่ะกินแมนข้าวปอยอีกอย่างก็หลังไก่มันนะไปถามชื่อกระเต่ากระเ้าก็ว่าบุ้งนี่มะพ้าวแต่ว่าปกตินี่คือว่าอะไรเนาะเพื่อนน้องเพื่อนก็มันกัไกลแน่เนาะข้าไปพดแต่ละแต่ยังแบบพอชิได้มาดยเพื่อนในโลกนี้เป็นใครบ่ใคร ไปเเ็ก้จานี่หมอยเห็นบบ่่เป็นยังหรอะเอ้ยสิรักให้ยกคันี้เราเลยขึ้นกูบอกพาอชิได้บ่หลังแมนว่าอย่างไงเขากินข้าวปลาก็ดีเนาะเอ้บรรดาเนาะแมนว่าสุขภาพมันก็อย่างกินมันก็บำรุงลายยางนะบำรุงลายยางวันนี้วิตามินเนาะก่นยังไงกินยังยังไงว่าอะไยาวิตามินเด่นกินอยู่อืมกินของห้องหมอบ่หมอกินตัวของอะไรเสีมาให้ โอ้โลมนีก็ได้ใจดีมัคนค่อนไฟน้องเพิ่นกุบกลุ่มเนาะระวังเด้อไฟดีเ<ใ>น<ใ>นเดคือทั้งนองแล้เคือทิ้ทงน้ำเฮ็ด่อทังไรลงหล่ะเพลื่อนไวอเคลท่าน,น่ั้งนี่ทา,าทั้งาาหัวหน้านี<ใ>น่ะเพราะว่าให้สิตโตอาให้จิตอก่อเกาะกับเพื่อนเลยบอแมนเ็นมาทังอายเป็นกระบอกว่าฮิดเกาะกันต่อกันเพื่อน,ๆๆนอืแนอแมนเพราะว่าจากเธอเทขึ้นเทยังแรกแบบ โล่งเลยคะเก็เห็ดเป็นหงอนน้ำห้อน้ำหงคัวแล้วก็หงนอนหงออกไปอีกเนาะอย่าไปรูมณนยุบกูนนเสืเขาเผือก็ไปอีกเนาะหาต้องยาวเนยมันจะเห็ดจอบมาทันสีถูกกะาต้องบึงงบนำเนาะถูกกันตอนเกาะมันไป้าบ้อโยกก็ดีนะมันแบบนองมันมันกัเย็นอย่แล้วนะเนาะาบัวเนาะเย็นอยู่แา่วมาต่ำคือนองต่ำ เมันอาพี่น้องเอ้ยเป็นวัดเป็นอแล้วบะโบะเนาะโบี้พกันนาว่จ้ะอ้ย่สยู่อายนาวโอ้อกบน้อบได้อนำตาตัวเก่าตัวเดิมตัวเก่าตัวเดิมแมนอดกลาคืนเฮามีคนกอดก็จะบินตามีคนกอดนนาะ จะหน้าไปเหี่ยงนี่ไงเนาะเออแบบนี้การน้องมือแล้วกดขยวดน้องมือเจ้าคณะโดดเดียวเลยเมาหยอกกันพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าก็บอได้หัวสาวบัวคนละคนอิจฉาได้เพิ่นมาเห็นสาวบัวยิงเขียวที่แห้งเลยใจอารมณ์ดียังมาหาน้องบมนนี้ดีใจเลยเนาะ ทางน้องเพิ่นมาแห้งได้เงินหลายเน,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  <c oughs> นาะน้อง,องน,องน,น,นสาบัวพอ็เจ้าเงินเล่าก็ดีสิต้องเกี่ยวเข่าใช่ไหมคิดขี้ว่าเกี่ยวเข่าสิต้องเกี่ยวเข่าซะบ่คิดแล้วคิดอีกอยู่ได้เนาะทางเฮากันเน,นาะ แต่ว่ามันก็คือสิเป็นไงยากอยู่เนาะเพราะว่าทางเฮาก็บโอ้ยากไรกายแกเข่าแกวนำเกี่ยนำเลยนาสามือมีคนเลยนะนาสาบุตาเป็นแล้วแล้วแล้วแต่ทำมาซิกินอย่างเดียวสิกินแล้วแน่นเนเรียบร้อยแล้วนะหอมนิ่มมีเอาโบโบโบเข่าพอดีบโบซื้อว่าเหนียวนะบางคนวันถ้าได้จะชิจังก่อ มันละแสนคือ <c> ม <ười> <c ười> <c ười> ูยแล้วอือมันละแสนไปเอาเงินชาวาบัวคําหมดคักก็อยากได้เงินนอุบลบ่ชาบัวญาาบ่ให้เฮาเนาะเกี่ยวแล้ว่อ้าวติดหนี้เอ้อบ่ไหวอันนี้น้องบ่ต้องติดเฮามันยังเ็นวดแล้วนะอันนี้อันนี้ชาบัวเดี๋ยวจเงินออกก่อนเด้อบ่ได้แต่เนาะแม่สิไป่ว่า20,000บ่จ่ายเนาะก็เลยบ่อยากนะ เราหยกกันพี่น้องเลยเนาะจะไปทางไหนได้เอากล่องกับพ่อนวอสเอาเหื่อยนอนหกหนันนเหนบนหัวกลองถ่ายแล้วก็พ่อนเลยมฮงลมเฮงนาะเหนื่อนัําบนนาว่าฉันนองหบับว่ได้ขังบอกขังบ้านว่าทีมกำกับนาทำ เจ้าก็อาบก่อนแต่เว้นตกอจังเลยนะอย่างบรรยากาศหนาวซีกรอาบทำยันลูกจังเมยว่าไว้บอว่าแต่ลูกแล้วเนาะเมางนันพราะยันาเมย์แ้กก่อนลูกต้อาบน้ำอุ่นต้มน้ำอุ่นมย์เยลูกสะบักตัลมาดีะบะโดย นได้เช่นไงอ่ะก็ไดิได้เมื่ออยู่เมื่ออะไรเนาะเพราะว่าคันชิยูนี่ก็มีแง่สกินนะคือว่าลาบสีนเมื่อกี้นี่คื้กินข่าวไอ้เซเมื่อ้าวกินน้ำแตงข้าวกินมาแล้วพี่น้องเลยเนาะคันว่าราะว่าลาบสีน์เนาะอยากซิมได้สักบาทบอกิข่ากับไงติดเข่ากับงามงามเนาะน้องเข่าสื่อว่าได้ใช่ไหมอืมหยัดแล้วบปล่ใส่แล้วคือว่าตุ่มไหมแต่มันแห้งแน่ ห็นได้ใสอะไรกัเข้าหม่ซ้ำเข้าไม้ไดะกินข่าก้าอยู่โเนยังข่านันนัอนลยเือเพงเือลายเตม่าข้าตัวเป็นหันหนอ้เวิร์ดแล้วตอนนั้นเลยอันนี้กัจีได้เห็นมจีเขาไม้แลมันแมนนพูดแสดงความใกันยังบ้วจาคอยดอคอยเดียวที่ดังได้กินเขาไม่ก่อนเยจะกินก่อนคอยบ่ชาบัวได้สักกินแล้วาะดิตามแมนแมน เดี๋ยวเฮาสิบอมีเงินชื่อโทรศัรซัไกสาวเ้ยจับเด้อบ่ไหวได้เลยเนาะคือสกับดี่เน่ยคือคือว่าอายเฮานี่คือว่าเป็นห่องเป็นใ่ทั้งน้องนี่สุดๆเลยนะเนาะโตนมากะมีแต่คว่าห่วงมันบ่โหนยยโดยเดือนนึงนะกหลายเทื่อเนาอโอท่านพ่อเดือนน้อนะโน เดือนใหม่จบมาดีแล้ววันนี้ชั้น 10s นะยังโมเบิรเดือนแม่ยังโมเบิรอยู่คันเป็นมืออื่นก็คือสิเป็นเดือนใหม่เนาะเมนดือนได้เพิ่นกระโสดมาแต่เมื่อวานนลยคันข่อยก็เลยยังโมมีเวลามาเลยเลยมาต้นเซ้เาต้นน้องเลยแต่ว่าน้องเพิ่นไม่ได้ไปชายดอกเพราะว่าหน้ากับเพื่อนอยู่น้ำกันแบบเมนหน้ากับเพื่อนกระติดกันแม่นแต่ว่าถ้าเป็นคือเมื่อนั้นเรากระเ้าอยู่เนาะเพราะว่าน้องต้องไปเกี่ยวเขาหน้าไก่ดีเนาะ จน้ำเน้อฉันลงมาเด้อการท้องก็ให้แบบน่มท่้นนองบิแล้วนมนด้วนุ่มหมดแล้วื้อนมล้วื้อนมแกรออไปซื้อนมได้เะเด้ะเนาะซื้อนมพอแกระซิบโดยบังุงเจ้าของนันแหละอะอะอะิได้เมื่อได้พี่น้องเลยวับนี้ลมกับฟอลมเนาะตะบังเด้อเนาะบนเปไฟจะเจอต่มก็มกันเต๋แมนแมนเหม่ยคนเมไฟนะแมนม ย่านเลยเนบายเป็งหน่อกเ,เ,เป็นสี่ลยขอไปชิบีก่นเลเนนนนเยฮงมมมมมมมะออมมมมมกมตมมลมมมมอมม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 แมมมมมมามมนมมมมมมวมมมามมมมม่มม้มมนมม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 ะม้มมมมมมบ,บดด่มีมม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 ามมมมมมม สุขภาพเข็มแข็งเนาะโมาอีกอีกชื่ิตชีวโดนดอกยังเด้ต่อไปอ้ารเอโดยโดย